ดูหัวข้อที่เราต้องการจะคุยวันนี้นะครับ SEC เนี่ยมีการฟ้อง Binance แล้วก็ฟ้องCZ ด้วยนะครับฟ้องทั้ง 2 คนนะทั้ง Binance ทั้ง CZ นะครับ for breaking security rules นะครับ regulator นะครับ say firm operated unregistered นะครับ security exchange ก็ exchange เนี่ยประกอบกิจการแบบไม่จดทะเบียนนะแล้วก็ Binance เนี่ย routinely นะครับ fraud basic KYC rule and SEC นะครับนอกเหนือจากการ break security law เนี่ยยังมีข้อหาเรื่องของการทำเรื่องของการฟอกเงินนะ money laundering แล้วก็เป็นเรื่องของการทำ KYC ด้วย ข้อหา 10 13 กระทง เดี๋ยวเช้านี้จะย่อยแบบคร่าวๆให้ฟังก่อนแล้วกันอ่ะข้อหานี่ก็ต้องบอกก่อนเลยนะว่าอย่างแรกก็คือมีการละเว้นเรื่องของการทำ KYC นะครับ Know Your Customer นะครับแล้วก็ปล่อยให้ คนที่มาเปิดบัญชีใน Binance เนี่ยสามารถเทรดนะครับได้ตามใจชอบไม่มี limit นะฮะมีการ cash out cash in กันอย่างตามสบายใจนะครับอันนี้คือสิ่งที่ SEC กล่าวหาชัดเจนเลยนะครับนอกเหนือจากนั้นเนี่ยยังมีการ manipulate fund นะครับการที่ตัวเองเข้าไปเทรดเองอีกอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งก็คุณก็ต้องฟังไว้นะไม่รู้จริงเท็จแค่ไหนเนี่ยก็ต้องลองดูนะมีการเข้าไปเทรดกันเองอีกโดยการตั้ง entity ใหม่ขึ้นมานะจริงๆถ้าใครไปอ่านเนี่ยจริงๆไอ้บริษัทที่เขา นักข่าวเราพูดถึงคือไอ้ BAM นั่นแหละ BAM นั่นแหละไอ้ BAM เนี่ยก็คือเข้าไป manipulate นะครับแล้วก็ เรื่องของการตั้ง Binance US กับ Binance Global เนี่ย ทาง Binance เนี่ยก็ยืนยันชัดเจนว่าเป็นการแยก ส่วนกันนะ Binance US ก็ Binance US Binance Global ก็ Binance Global โดยที่ Binance Global เนี่ยจดทะเบียนที่หมู่เกาะเคแมน แค่ฟังชื่อก็รู้อยู่แล้วนะหมู่เกาะเคแมนนะมันก็ แบบเดียวกับ FTX นั่นแหละนะแถวๆข้างล่างๆนะไอหมู่เกาะแบบนั้นนะ ถ้าถามว่าความน่าเชื่อถือมันก็มีไหมมันก็ไม่ได้มีหรอกนะฮะอันนี้ผมพูดแบบกลางๆแล้วกันนะฮะแล้วก็ยังพูดถึงการขายนะฮะขายไอตัว unregistered security แล้วก็เจาะจงไปที่ BNB BNB นี่โดนเละนะฮะ BNB นี่ก็ร่วงลงมาพอสมควรเลยนะก็ พอสมควรเลยแล้วก็เหรียญที่อยู่ใน list ของกลตสหรัฐวันนี้นะก็คือร่วงระนาวนะร่วงยับนะ BTC ร่วงอยู่แล้วนะแต่เหรียญที่มีชื่อ mention อยู่เนี่ย มันโดนเพิ่มอะนะฮะมันโดนเพิ่มนะเดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันว่าเหรียญเหล่านั้นมีอะไรบ้างนะเดี๋ยวเพื่อนๆก็เฝ้าระวังกันให้ดีแล้วกันมันคืออยู่ใน list ของกลตสหรัฐเลยนะออกมาเป็น PDF 100กว่าหน้านะครับ ก็ชัดเจนนะฮะว่านี่คือการฟ้องครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งนะสำหรับ Exchange เลยนะกลตจัดหนักจริงๆนะครับ FTX ไม่เห็นฟ้องแบบนี้เลยนะครับขนาดโกงเงินลูกค้าไปเยอะขนาดนั้น นะฮะอันนี้ ผมพูดแบบเป็นกลางนะไม่ได้เข้าข้างนะแต่ผมมองว่า SEC เนี่ยไอ้นี่ก็ฟ้องแบบเกินเหตุไปด้วยนะเพราะว่ามันเลิกปฏิบัติอะนะฮะในขณะที่ Exchange อื่นที่มันชัดเจนนะแล้วคนด่าทั่วบ้านทั่วเมืองนะคุณไม่ฟ้องนะฮะ ผมยังเห็นข้อหาอะไรเลยจากกลต.สหรัฐนะฮะแล้วก็รอให้เป็นหน้าที่ของศาลนะแล้วก็บอกว่าอย่าไปยุ่งผมไม่สามารถเอ่ยชื่อ Exchange ได้นะครับไม่ผมในฐานะกลต.ผมต้องเป็นกลางนะผมไม่สามารถเบ่งพูดชื่ออะไรได้แต่วันนี้คุณพูดชื่อ Binance นะแล้วคุณก็ จัดหนักขนาดนี้นะ คือโอ้โห ถ้า ไม่รู้จะว่าลำเอียงกระเท่เร่ขนาดไหนนะอันนี้คือเอียงโคตรชัดนะเอียงแบบ เอียงเอียงนะขนาดเราก็ไม่ได้อะไรเรายังรู้สึกเลยนะว่านี่คือความลำเอียงแบบ สุด extreme นะสำหรับผมนะในขณะที่ข้อหาเหล่านี้เป็นจริงหรือเปล่าผมก็ไม่อาจรู้ได้นะครับอาจจะมีส่วนหนึ่งที่เป็นจริงก็ได้ผมก็ไม่เชื่อนะว่า มันจะไม่มีมูลบ้างเลยนะครับมันอาจจะมีก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อาจจะต้อง เสพข่าวทั้งสองฝั่งดีๆนะผม พยายามพูดทั้งสองข้างนะไม่ได้เอนไปข้างใดข้างหนึ่งมากเกินไปแต่อันนี้มันชัดเจนขนาดนี้ก็ต้องยอมรับว่ากลต.สหรัฐ เอียงกระเท่เร่จริงๆนะฮะก็ต้องบอกว่าแรงถาโถมเนี่ยเขาบอกว่าไม่ใช่เพียงแค่กลต.สหรัฐหรือ SEC นะครับยังมี DOJ หรือกระทรวงยุติธรรมนะ Department of Justice ที่ก็ จ้องเล่นงานอยู่นะครับแล้วก็เตรียมฟ้อง entity ต่างๆเนี่ย ตึมๆเลยนะครับและการฟ้องครั้งนี้เนี่ยสังเกตว่าค่อนข้างหนักหนานะครับเพราะว่า ทาง Bloomberg เนี่ยวิเคราะห์ว่าปกติเนี่ยเราจะเห็นการฟ้องแค่เฉพาะตัวของ Exchange อย่างเดียวแต่ครั้งนี้ฟ้องไปถึงตัว CEO ด้วยมีการ mention นะฮะมีการพูดถึง CEO นะฮะ CZ เจ้าเจ้าเจ้าเนี่ยตลอดเลยนะครับคำว่าเจ้าเนี่ยนับไม่ถ้วนเลยนะ ใน statement นะครับเพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่าคราวนี้เล่นไปที่ตัวบุคคลเลยนะครับเอาแบบ ให้หงายเลยนะอันนี้ก็ค่อนข้างน่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกันนะครับน่าเป็นห่วงในที่นี้คือ มันจะส่งผลกระทบทำให้ชะงักงันนะอะไรอะไรก็ตามที่มันต้องขึ้นศาลแล้วมันมีความไม่แน่ชัดเนี่ย adoption มันจะเกิดยากแล้วคุณก็รู้เวลาการขึ้นศาลเนี่ยมันใช้เวลานานนะอันนี้มันก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าเป็นห่วงแล้วกันสำหรับผมนะสิ่งที่ผมอยากให้จับตามองหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยการฟ้องเนี่ยมันไม่จบอยู่แค่นี้มันต้องเข้าสู่กระบวนการของศาล หลังจากนี้มันจะมีการเรื่องของ freeze asset แล้วก็พิทักษ์ทรัพย์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมีผลนะไม่มากก็น้อยนะผมก็ไม่แน่ใจว่ามัน freeze โอเคมันอาจจะ freeze เฉพาะ Binance.us นะครับแต่ Binance Global เนี่ย ไม่โดน freeze นะฮะแต่ว่า ผมก็ไม่รู้นะถ้ามันมีการเชื่อมโยงกันจริงๆอย่างที่คุณแกรี่เกนสเลอร์เขากล่าวหาเนี่ย แน่นอนแหละมันอาจจะส่งผลกระทบต่อ fund ของเรานะถ้า fund global ของเราเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยอย่างช่วงที่Binance เนี่ยจะเข้าไปซื้อ Voyager ใช่ไหม Binance US เข้าไปซื้อ Voyager เนี่ยทางกลต.สหรัฐก็กล่าวหาอยู่แล้วนะว่า Binance US เนี่ยใช้เงินจาก Binance Global ในการเข้าไปซื้อ Voyager คือซื้อในนาม Binance US เนี่ยแต่ใช้เงิน Binance Global นะครับแต่ถ้าเกิดใช้ ใช้เงินจาก Binance Global เนี่ยมันก็มีสิทธิ์นะที่ fund ของพวกเราเนี่ยอาจจะโดน freeze ได้เช่นเดียวกันนะไงก็ ระมัดระวังตัวแล้วกัน ผมย้ายลงมาดูข้างล่างก่อนนะครับ ในนี้นะในเนื้อข่าวมีการบอกว่า the U.S. Security Exchange Commission หรือ SEC นะครับได้กล่าวหา Binance Holding นะครับ mishandling customer fund อันนี้ข้อหาที่ 1 ก่อนนะ mishandling customer fund คือใช้ ทุนของนักลงทุน แบบผิดๆนะฮะ misleading investor ด้วยนะครับโฆษณาชวนเชื่อ ชักจูงไปในทางที่ผิดบอกอะไรที่มันไม่ตรง และยังมีเรื่องของ breaking security rules นะครับ3ข้อหาแบบสรุปรวบยอด จริงๆ แต่ออกเป็น 13 ข้อหาย่อยนะครับ แต่ว่าเอาคร่าวๆก็คือประมาณนี้นะครับ ตั้งหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ Binance เนี่ยไม่มีการทำ KYC basic KYC know your customer rule by letting American improper นี่ อันนี้สำคัญนะ ข้อหาแรกเลยคือการเปิดให้คนอเมริกันเนี่ยสามารถเปิด Account แล้วก็เทรด นะได้โดยตามใจฉัน คล้ายๆกับว่ารู้ทั้งรู้ว่าคนคนนี้เป็นคนอเมริกัน รู้ทั้งรู้ว่า IP address เนี่ยมาจาก อเมริกา ใช้คอมพิวเตอร์อยู่ในอเมริกา รู้ทั้งรู้ว่าไอ้เนี่ย คอมพิวเตอร์เนี่ยมุด VPN ออกมาเล่นข้างนอก ก็ยังอนุญาตให้เทรดนี่ อันนี้คือสิ่งที่ กล่าวหา Binance นะฮะ ก็ต้องคิดนะว่าไอ้ที่เขามุด VPN ไปเทรดเนี่ยมันคือ Binance Global แล้ว Binance Global เนี่ยมันจดทะเบียนอยู่ภายใต้ หมู่เกาะเคแมนเนาะมันก็ไม่ได้มีการบังคับนี่ว่าห้ามคนอเมริกันมาเทรดอันนี้คือสิ่งที่น่าสนใจนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย Binance ใช้ logic แบบนี้นะครับ Binance ใช้ logic ว่าอ้าวก็ Binance Global ไม่เกี่ยวกับ Binance US เพราะฉะนั้น Binance Global ไม่จำเป็นต้องปฏิบัติตามกฎของ USA นะไม่เกี่ยวนะครับใครเข้ามาเราก็รับ ในขณะที่ Binance US ปฏิบัติตามกฎ Binance US นี่อันนี้คือสิ่งที่ Binance คิดนะครับแล้วก็ 2 entity นี่ separate กันไม่เกี่ยวข้องกัน เพราะฉะนั้นแล้วมันจะยุ่งอะไรได้ไงนะครับนั้น Binance Global จะไปทำตามกฎ Binance US ไม่ได้ เพราะว่าต้องทำตามกฎของหมู่เกาะเคแมนเท่านั้น แต่ในมุมของกลตสหรัฐมองว่าใช่คุณจดทะเบียนแยก Binance Global จดทะเบียนแยก Binance US ก็จดทะเบียนแยกใน US เพราะฉะนั้นไม่สามารถไปควบคุม Binance Global ได้ แต่มีหลักฐานเชื่อมโยงว่าสุดท้ายแล้ว 2 entity นี้ มันคือเจ้าของเดียวกัน มันคือ คนคนเดียวกัน มีการเอาเงินทุนไหลเข้าหากัน เพราะฉะนั้น US ต้องเข้าไป sanction เพราะถือว่า เอาเงินของคนอเมริกันไปเทรดที่ Binance Global มุมมองจากทั้งสองฝั่งเนี่ยค่อนข้างแตกต่างกันอย่างชัดเจนWe Ali เจ้า and Binance นะครับก็มีการกล่าวหา CZ นะครับแล้วก็ Binance Entity นะ engage in the extensive web of deceptions นะครับ deceptions ก็คือ การฉ้อโกงนะครับ web deception ก็คือข้อหาแรกคือการฉ้อโกงผ่านเว็บนะฮะอันที่2เนี่ย conflict of interest นะครับก็มีผลประโยชน์ทับซ้อนกันนะ มีผลประโยชน์ทับซ้อนกันคุณเป็นเจ้าของกระดานแล้วคุณเข้าไปเทรดเองอะไรประมาณเนี้ยนะคล้ายๆกันอย่างนั้นนะนั้นคุณก็ได้เปรียบสิคุณก็รู้ข้อมูลวงในคุณก็ mix and match ของคุณได้ เทรดยังไงก็ได้กำไรอันนี้เรียกว่า conflict of interest ข้อหาต่อมาเนี่ยอันนี้คือคำพูดจากกลตหมดเลยนะ lack of disclosure นะครับไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดทางในไม่มีความโปร่งใสว่างั้นเถอะนะฮะความโปร่งใสเป็นศูนย์เพราะฉะนั้น นี่คืออีกจุดหนึ่งที่ Binance โดนนะครับ calculated evasions of law นะครับก็เรื่องของการผิดกฎกลตนั่นแหละก็โดนไปเน้นๆเนี่ยประมาณ 3 4 5 ข้อหาหลักๆ ใหญ่ๆนะครับ The public should be aware นะครับ of investing of any hard earned assets with all these unlawful platform นะครับก็มีการออกมาเตือนของ Gary Gensler นะอันนี้ Gary Gensler พูดเองนะPublic นะฮะสาธารณชนควรจะต้องระมัดระวังเรื่องของการลงทุนนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการลงทุนใน asset หรือสินทรัพย์ที่มันไม่ได้Compliant กับกฎหมายด้วยความหวังดีนะฮะประมาณนั้นนะฮะออกมาแสดงความเป็นห่วงแล้วกันนะคุณ Gary Gensler แสดงความเป็นห่วงนักลงทุนนะว่าจะโดนหลอกนะครับแล้วก็ไปลงทุนใน Exchange ที่ไม่ได้มาตรฐานไม่ได้รับการรับรองจากกลต อันนี้คือฝั่งของ Gary Gensler พูดนะครับRegulator asks that the court freeze Binance อันนี้น่าสนใจนะครับ มีการร้องขอไปเรียบร้อยแล้วนะไปยังถึง Binance นะให้ freeze Binance asset ทั้งหมดนี่นะครับ appointing a receiver ผมบอกแล้วว่าการ freeze asset มันจะมาแน่นอน เวลาฟ้องเสร็จมันจะมา แต่ว่าเวลามันมาเนี่ย เนื่องจากมันมาในรูปแบบของ centralized นะฮะมันก็จะ freeze ได้เฉพาะในส่วนที่มันเป็นอะไรก็ตามที่มันอยู่ในแบงก์ งั้น CZ ถ้ามีการ cash out เงินอะไรต่างๆที่อยู่ในแบงก์เนี่ยโดนแน่นะฮะโดนแน่คุณโดน freeze แน่ แต่ส่วนที่เป็นคริปโตเนี่ยเขาเข้ามาไม่ได้นะอันนี้ค่อนข้างจะ โดนอยู่เหมือนกันนะผลกระทบก็ต้องมีบ้างแหละนะเพราะยังไง Binance ก็ต้องมี cash ที่มันเป็น fiat อยู่นะก็ต้องโดนด้วยนะครับแล้วผมเชื่อว่าอย่างเงินส่วนตัวของ CZ เนี่ย ก็อาจจะมีไม่เยอะนะเพราะ CZ เนี่ย น่าจะมีการเตรียมการมาระดับหนึ่งนะว่ารู้ว่าวันหนึ่งถ้าโดนขึ้นมาเนี่ย เงินบัญชีตัวเองก็คงจะโดน freeze ไปด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาคงไม่เก็บเงินในบัญชีเยอะนะในธนาคารเยอะ ก็พยายามจะไปสายคริปโตเยอะๆหน่อยนะอันนี้คือจุดหนึ่ง แน่นอนแหละถึง Binance เนี่ย มีการเตรียมการมาก่อนแต่ว่าไม่มากไม่น้อยนะยังไงผมก็มองว่าได้รับผลกระทบแน่นอน ไม่กี่นาทีนะ Binance ก็มีการตอบโต้มาทันทีนะแล้วก็แสดงความผิดหวังนะครับบอกว่า disappointed นะครับ รู้สึกผิดหวังอย่างยิ่งกับการออกมาประกาศแบบนี้ของกลตสหรัฐนะครับแล้วก็มีการบอกว่า SEC เนี่ย ทำงานไม่แฟร์เลยนะครับ ไม่มีการแฟร์ไม่มีการ negotiation นะฮะแล้วก็มาทำให้ คนอื่นเข้าใจผิด Binance อะไรประมาณเนี้ยนะครับ misguide นะ Why we take SEC allegation seriously นะครับในขณะที่พวกเราอันนี้คือสิ่งที่ Binance โต้แย้งกลับมานะครับ ในขณะที่พวกเราเนี่ยทำตามกฎกันอย่าง serious นะครับ เรียกว่า กฎอะไรต่างๆเนี่ยเราพยายามปฏิบัติตามกฎกันอย่างเคร่งครัดนะครับ seriously ใช้คำนี้เลยนะครับ They should not be the subjects of SEC enforcement action มันไม่ควรจะต้องมีกรณีแบบนี้เกิดขึ้น คือการเข้ามาบังคับใช้กฎหมายเข้ามา แช่แข็งเข้ามาแบบ บุกยึดทรัพย์สินอะไรแบบนี้ มันไม่ควรมีอะไรแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ let alone an emergency basis นะครับ ไม่ควรมีอะไรแบบ อะไรเงี้ยแล้วก็เข้ามาแบบกระทันหันจู่โจมแบบนี้เลยนะครับ We intend to defend our platform vigorously นะครับ ก็ต้องบอกว่า หลังจากนี้นะพวกเราจะ ปกป้องนะใช้คำว่าปกป้องแพลตฟอร์มของเราอย่างแข็งขันอย่างจริงจังเลยนะฮะก็เรียกว่า ก็คือไม่ยอมนะบอกได้เลยว่าไม่เห็นด้วยรู้สึกผิดหวังแล้วก็ไม่ยอมนะฮะแล้วก็จะสู้พูดง่ายๆอย่างสู้สุดใจขาดดิ้นเลยนะครับ After the case we announced Bitcoin fall นะครับหลังจากนั้นเนี่ย Bitcoin ก็ตกกระจัดกระจายเลย ยังมีข้อกล่าวหาที่ Binance เนี่ยเป็น link with token BNB งั้น BNB กับ BUSD โดนด้วยนะครับ หนักนะ ผมมองว่า BNB เนี่ยหนักเพราะ BNB เนี่ยมันมี adoption ที่มันจะต้องไปต่อกับเหรียญอื่น ถ้า BNB เกิดการสั่นคลอนและ BNB จะต้องมีการฟ้องร้องเนี่ย เหรียญที่มันจะถูกสร้างด้วย Binance Smart Chain มันจะมีปัญหาไปด้วยนะครับ อันนี้คือจุดหนึ่งที่ตั้งข้อสังเกตไว้แล้วกันนะครับ เป็นบทเรียนนะครับเหรียญพวกนี้เวลามันเป็นเหรียญในนาม Exchange เนี่ยมันมีทั้งข้อดีแล้วก็มีทั้งข้อเสีย พอมันมีเป็นในนาม Exchange เนี่ยมันก็เหมือนเอาหน้า Exchange เนี่ยไปผูกติดกับมันด้วย ทั้งที่ BSC เนี่ยบางครั้งเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับ Exchange แล้วนะ เพราะว่า operation ของ BSC เนี่ย Binance Smart Chain เขาก็แยกออกมาจาก chain ปกติมันมี BEP 20 BEP อะไรก็ว่าไปนะมีหลาย BEP เหลือเกิน เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาอุตส่าห์แยกมาแล้วงั้น operation มันแตกต่างกัน แต่ด้วยความที่ทุกๆอย่างใช้คำว่า Binance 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 เนี่ย คนก็จับมายำรวมกันอยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผลกระทบเนี่ยมันก็จะไปถึงอีเหรียญ BNB แล้วก็ BUSD BUSD มันโดนมาสักพักแล้วล่ะนะครับ BNB เนี่ยน่าจะโดนหนักนะครับ ข้อกล่าวหาต่อมาก็คือการ issue เหรียญ BNB โดย ไม่ได้รับอนุญาตนะครับ เป็น ทางกลตสหรัฐมองว่า BNB ก็คือ security แล้วคุณไปออกเหรียญเองโดยที่ไม่มาขออนุญาตกลตอันนี้คือความผิดร้ายแรงนะสำหรับกลตเลยนะ การออกเหรียญที่เป็น security แบบไม่ขออนุญาต แล้วใช้คำว่า improperly offer and sold นะครับ เอาไปนำเสนอ เอาไปขาย เอาไปทำแอปพลิเคชันต่างๆ ให้กับนักลงทุนนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผิดนะ ผิดเลย improper คือไม่ถูกต้องนะฮะคำถามนะที่ผมอยากจะถามกลับเลยแล้วผมอ่านข้อความหรือข้อหาแบบนี้นะ คำถามแรกถ้าเป็นผมนะผมจะถามแกรี่ว่า ทำไมอ่ะ ทำไมเพิ่งมาทำตอนนี้ คือเขาทำมานานแล้วนะครับคือการ issue BNB การเอา BNB มาทำนู่นทำนี่เนี่ยมันเกิดขึ้นมานานแล้ว แกรี่ไม่สนใจ แกรี่ไม่เคยพูดถึง แกรี่ก็บ่นๆอย่างเดียว แล้วพอคนนักข่าวถามแกรี่ก็ตอบนู่นตอบนี่บ่ายเบี่ยง เหมือนจงใจจะประวิงเวลาให้มันมาถึงจุดหนึ่งแล้วกูจัดทีเดียวนะหนักๆกูจัดทีเดียวเลย คืออย่างเงี้ยมันไม่ใช่ regulator ที่ดีไง เพราะว่ามัน regulator ที่ดีคือ 1 คือคุณต้องทำเพื่อนักลงทุนจริงๆ ด้วยการ provide framework ที่มันชัดเจนให้ทุกคนเข้ามาเล่นในสนามที่แฟร์และทุกคนจะได้ปฏิบัติตามกฎเพื่อนำไปสู่ ความปลอดภัยนะฮะในชีวิตและทรัพย์สินของนักลงทุนอะไรแบบเนี้ยนะครับมันควรเป็นอย่างนี้หรือเปล่า แล้ว BNB มันไม่ได้เพิ่งขายมาแบบ week ที่แล้วนะมันขายมาเป็นแบบ โอ้เป็นปีๆนะ ไม่รู้เหรอไปอยู่ที่ไหนนะไม่รู้เหรอว่าเขาขายกันอยู่นะฮะแล้ว เขาก็ถามว่ามีอะไรให้ปรับไหมคุณก็ไม่บอกแต่ว่าอีกทีหนึ่งคุณก็แจ้งข้อหาเขาแล้วนะ อันเนี้ยมันเป็นอะไรที่มันทำให้ปั่นป่วนมากๆเลยนะทำให้วงการปั่นป่วนเป็นตัวอย่างของ regulator ที่ไม่ดีคือผมไม่ได้บอกว่า BNB หรือ Binance ผิดหรือไม่ผิดนะ ผิดไม่ผิดอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าคุณเห็นว่ามันผิดเนี่ยคุณก็ควรบอกเขาตั้งแต่วันนั้นแล้วใช่ไหมนะฮะแล้วคุณจะจับเขาก็จับไปแล้วคุณก็ provide กฎให้ชัดเจนคนข้างหลังที่ตามมาเขาจะได้ไม่ทำตามนะครับแต่นี่คุณรอจนกระทั่ง adoption ของ BNB มันโตขึ้นมากๆมันเหมือนคุณหวังผลน่ะถ้ามันโตเนี่ยแล้วคุณฟ้องเนี่ยคุณได้เยอะไง <laughs> มันผมผิดผมพูดเองว่าก็คือถ้าคุณฟ้องโปรเจกต์เล็กๆคุณก็คงไม่ได้อะไรอะแต่ถ้าคุณฟ้องระดับ Binance เนี่ยคุณฟ้อง BNB เนี่ยที่มันก็ทำอย่างนี้มาตั้งนานแล้วแต่คุณไม่ยอมฟ้องตอนเล็กๆคุณก็ไม่ยอมฟ้องคุณรอให้มันสุกงอมแล้วก็ใหญ่พอแล้วคุณก็ฟ้องทีเดียวคุณกะได้ตังค์เยอะๆใช่ไหมอะไรแบบนี้เป็นต้นนะ อันนี้คือทั้งหมดที่ผมคิดเองไม่เกี่ยวกับข่าวนะครับเป็นความเห็นส่วนตัวนะฮะถ้าไม่ถูกใจใครก็ขอประทานอภัยด้วยนะ <laughs> นอกเหนือจากนี้เนี่ยยังมีการฟ้องต่ออีกนะเรื่องของการทำ US Derivative Watchdog นะครับ การไปขาย Derivative การทำ Future ต่างๆในแพลตฟอร์มก็ผิดกฎหมายเหมือนกันนะผิดกฎ Security เหมือนกัน คำถามอีกรอบนะเขาทำ future มาตั้งนานแล้วเขามี Derivative มาเป็นชาติแล้ว Binance อะทำอะไรกันอยู่นะฮะคือ ไม่ชอบ regulator แบบนี้เลยอะนะ คือทำไมเพิ่งมาฟ้องตอนนี้นะฮะไม่เข้าใจณตอนนั้นเนี่ยมีการร้องขอไปนะครับแล้วก็ทาง CZ กับ Exchange เนี่ยมีการแจ้งกลับมาบอกว่า เนื่องจากมันพิสูจน์ไม่ได้ไงว่าสิ่งที่เขากำลังขายอยู่อ่ะมันเป็นอะไรงั้นเขาขอตีความว่ามันคือ commodities แล้วกันนี่มันคือ commodities เพราะฉะนั้นถ้ามันคือ commodities การที่เขา apply ครั้งที่เขา offer ตัว derivative เขาก็ไม่ผิดนะอันนี้คือสิ่งที่ทาง Binance ก็โต้แย้งมานะก็ต้องให้ความเป็นธรรมด้วยนะในขณะที่กลตสหรัฐก็ไม่ฟันธงไงว่าอะไรเป็นอะไรไงงั้นถ้าจะให้ Binance เขาฟันธงเองเขาฟันธงเป็น commodity อย่างเงี้ยอ่ะสมมติเขาไปเทรด Ethereum เขามี future นะเขามองว่า Ethereum เป็น commodity ไงนะก็เขาถามคุณว่าตกลง Ethereum เป็นหรือเปล่าคุณก็ไม่ตอบด้วยไงว่า Ethereum เป็นหรือเปล่า งั้นเขาไปตรงนู้นมันผิดตรงไหนนะฮะสำหรับผมก็คือไม่เข้าใจนะไม่เข้าใจแกรี่เกนสเลอร์สังเกตเห็นไหมฮะว่าการมาฟ้องครั้งนี้ของคุณแกรี่เนี่ยไม่มีเหรียญ ETH อยู่ใน list เพราะถ้าใส่เหรียญ ETH ลงมาอยู่ใน list เนี่ยมันจะนำพาไปสู่รูปคดีนะไปมีส่งผลกระทบต่อรูปคดีที่กำลังมีปัญหากับ XRP อีกนะฮะ นะ BNB เป็น security แล้ว what about Ethereum ล่ะนะครับคือเหมือนเลือกปฏิบัตินะถ้าพูดอย่างเงี้ยเหรียญทั้งกระดานก็เป็น security หมดนะครับแล้วเดี๋ยวคุณไปดู list ที่ทางกลตสหรัฐ list มานะมันเหมือนเลือกปฏิบัติแล้วดูนะเหรียญใหญ่ๆทั้งนั้นนะเหรียญที่แบบ ทุกคนเล่นคือเหมือนต้องการจะปรามแล้วก็ดึงไอ้กราฟพวกนั้นลงมาก่อนนะอะไรประมาณนั้นนะฮะมาดูนะครับนอกเหนือจากนี้เนี่ยยังมีการกล่าวหาเรื่องของการไปขายไอ้ unregistered token อีกหลายตัวนะครับไม่ว่าจะเป็น Solana Solana โดนด้วยนะอยู่ใน list มีการพูดถึงอยู่ในข้อกล่าวหา 13 ข้อเลยนะครับ เหรียญ Sol ADA เนี่ยสังเกตเหรียญใหญ่ๆทั้งนั้นนะ Sol ADA Matic นะครับ FIL Atom Sand Mana นะครับ Algo AXS COTI โอ้โห COTI ก็โดนนะ ทำให้ผมนึกถึงอะไรรู้ไหม การที่มีโอเคไอ้พวกนี้คือเหรียญใหญ่ๆนะครับคือกระชากลงมาแต่การที่ผมเห็น COTI อยู่ข้างในเนี่ยมันคือการไปเล่น stable coin Djed ของ Cardano นะครับมันคือการเน้น stable coin ตัวต่อไปนะฮะเพราะถ้าเรามอง stable coin ในโลกใบนี้เนี่ยเราจะเห็นเลยนะว่าหลังจากสูญสิ้นตัว UST ของ Luna Terra ไปเนี่ย ต้องยอมรับนะว่า Algorithmic Stablecoin ตัวต่อมาที่ดูแข็งแกร่งตอนนี้ณนาทีนี้เลยนะก็คือ Djed ของ Cardano แล้วมันเติบโตแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป ผมมองว่า SEC เนี่ยอาจจะรู้สึกว่าอย่ารอให้มันโตเหมือน Luna เดี๋ยวมันจะเป็นภัยคุกคามหนักนะสกัดมันเลยดีกว่าทีนี้สกัดมันตรงนี้เนี่ย Djed มันไม่ได้มีอยู่ใน Binance ไงนะฮะพอ Djed ไม่ได้มีใน Binance เนี่ยมันคือมันเป็น stable coin มันเอามาเทรดไม่ได้นะ Djed Binance เขาก็มี stable coin ตัวอื่น มันจะไปเล่น Djed โดยตรงไม่ได้นะครับเล่น ADA มันก็กว้างไปเพราะ ADA มันค่อนข้างกว้าง แต่ Binance มี COTI เล่น COTI ที่เป็นบริษัทที่เป็นตัวการที่ไปทำเจ็ตให้กับ Cardano ได้ดีไหมนะสุดท้ายมันจะได้ลิงก์ไปหากันนะ สังเกตเห็นมุกของ SEC เนี่ยใช้แบบนี้บ่อยครั้งนะที่ก็ไปเล่น Paxos นะสุดท้ายมันก็นำมาสู่การล้มเหลวของ BUSD นะครับไม่ได้เล่น BUSD โดยตรงแต่ไปเล่น Paxos ครั้งนี้ก็มาเล่น COTI เพื่อจะ imply อะไรบางอย่างหรือเปล่านะอันนี้ผมมองนะมันคือมโนล้วนๆนะฮะอาจจะไม่มีอะไรเกี่ยวข้องก็ได้นะแต่ผมว่ามันมีความเป็นไปได้แล้วก็เกี่ยวข้องกันนะฮะผมไปดูที่ Twitter ของกลตสหรัฐนะฮะมีการประกาศเมื่อคืนชัดเจนนะครับ Today we charge Binance Holding นะครับวันนี้พวกเราเนี่ย เข้า จับกลุ่มนะเข้าสอบสวนนะเข้า charge Binance Holding นะครับ US based นะครับ affiliate นะครับ BAM Trading นี่ชัดเจนนะ BAM Trading Service นะครับซึ่ง โดนอ้างนะว่าเป็นบริษัท nominee ของ Binance นะครับ which together with Binance operate Binance US นะครับ หลังจากที่ SEC ทวิตอันนี้เสร็จคุณแกรี่แกก็มา retweet ต่ออีกนะครับของกลตนะครับคือแกเป็นคนสั่งนั่นแหละแกเป็นประธานนี่นะนะครับแกก็บอกเลยนะครับ13 charges นะครับข้อกล่าวหา3กระทง13 กระทงนะครับWe allege เรากล่าวหาคุณซีซี่แล้วก็ Binance นะครับ entity engage in the extensive web of deception ข้อกล่าวหาแรกคือการฉ้อโกงผ่านทางเว็บนะ conflict of interest นะครับเป็นเมื่อกี้อยู่ใน Bloomberg แล้วนะข้อกล่าวหานี้เมื่อกี้ผมแปลไปแล้วก็ประโยคเดียวกันกับ Bloomberg เลยข้อหาประมาณ 4-5 ข้อหาจาก10 13 กระทงย่อยนะครับหลังจากนั้นเนี่ย คุณซิสซี่นะเมื่อประมาณสักตี 3ที่ผ่านมาตี 3 27 นาทีเนี่ย retweet คุณแกรี่อีกทีหนึ่งนะตอบโต้ไปอีกทีหนึ่งแล้วก็บอกว่า wonder นะครับสงสัยจริงๆเลยนะครับสงสัยจริงๆเลย wonder if he ever read the comment under his post นะครับสงสัยจริงๆเลยว่าคุณแกรี่เนี่ยเคยได้อ่านคอมเมนต์ใต้โพสต์ตัวเองหรือเปล่า from the consumer he supposed to protect นะครับ คอมเมนต์เหล่านั้นเนี่ยเป็นคอมเมนต์จากผู้บริโภคนะเขาใช้ว่า consumer ผู้บริโภคที่คุณแกรี่อ้างว่าต้องการปกป้องนะฮะไหนไปดูดิว่าคอมเมนต์ข้างล่างคุณแกรี่เป็นไง ดูจากข้อความแต่ละอันนี้ก็คือด่าแกรี่ทั้งนั้นนะนี่ <laughs> มีการโพสต์ด้วยนะว่า ลัทธิแกรี่แหละมีความสัมพันธ์กับแซมเป็นการส่วนตัวเป็นลูกน้องกับพ่อของแคโรไลน์แคโรไลน์ก็เป็น แฟนกับแซมเก่าอะไรเงี้ยทีงี้ไม่เห็นจะพูดถึงเลยนะฮะ อันนี้ความ conflict of interest หรือเปล่า มีแต่ด่า <laughs> อันนี้ฮานะ กระชากหัวหน้ากากออกมานะเป็นแกรี่ซะงั้น กระชากหัวแซมมาคือในนี้มันมีแต่ทัวร์ลงแกรี่ทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย Algo นะฮะ Algo เป็นไม่ใช่ security นะครับวันนี้ก็กลับลำ Algo เป็น security ซะงั้นนะตอนนั้นเมื่อหลายปีก่อนนะ 2-3 ปีก่อนนะเคยพูดเอาไว้นะตอนที่ยังไม่อยู่ในตำแหน่งของกลต.สหรัฐเนี่ยก็เคยพูดไว้ Algo ไม่ใช่นะแต่ตอนนี้ Algo ใช่แล้วนะครับก็ต้องบอกว่าความน่าเชื่อถือของแกรี่อยู่ที่ไหนนะกับคำพูดเหล่านี้นะกลับไปกลับมานะพามาดูอีกข้อกล่าวหาหนึ่งครับนี่ฮะนี่เลยครับแผนภูมิที่ผมบอกแล้วไงว่า SEC เนี่ยค่อนข้างทำการบ้านมาเยอะนะไม่ว่าครั้งนี้ผมอ่านแล้วละเอียดมากเลยนะ ผมไม่รู้ว่ามีมูลเยอะมากน้อยแค่ไหนก็อาจจะมีมูลบ้างแหละนะครับแต่ว่า บทสรุปของ SEC เนี่ยค่อนข้างหนักนะครับนี่คือการเชื่อมโยงกันระหว่างคุณซิซี่ Binance Global Binance US นะจากที่วงไว้นะครับ โดยที่ ซิซี่เนี่ยเป็น CEO ของ Binance Global นะครับผ่าน Binance Holding Limited หลังจากนั้นเนี่ยซิซี่ก็ไป มีบทบาทใน Sigma Chain AG ด้วยซึ่งก็ 100% คำว่า 100% นี่คือแบบเป็นเจ้าของ 100% เลยนะ Merit Peak 100% Coin Market Cap อันนี้รู้อยู่แล้วนะเป็นของ Binance นะ 100% แล้วก็ยังมีเรื่องของCPZ นะครับ Holding Limited ปัญหาของ Binance นะที่ตามข้อกล่าวหาของกลต.เลยก็คือว่าไอ้ CPZ เนี่ยภายใต้การดูแลของคุณ ซิซี่เนี่ย ก็ดันไปถือไอ้ BAM Management อยู่ ไอ้ BAM Management เนี่ยมันก็ดันไปถือไขว้นะครับ 81% เนี่ยไปถือ BMN Management Holding ใน US นี่คือความเชื่อมโยงของกลต.สหรัฐที่มองว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยทั้ง Binance Global Binance US เป็นคนคนเดียวกันนะครับถ้าดูจากแผนภูมิเนี่ยคุณเห็นนะว่า CC เนี่ยเป็นเจ้าของ Binance Global และ CC เนี่ยก็ยังเป็นเจ้าของ CPZ ผ่าน1บริษัทก่อนนะและไอ้ CPZ เนี่ยไปถือ BAM แบบ 100% BM Management เนี่ยไปถือ BAM Management เนี่ยเป็น BMM Management Global นะส่วน BAM Management Global เนี่ยไปถือ BAM Management US 81% 19% เนี่ยเป็นพวก Investor Former Employee Equity นะตอนนั้นสมัยปี 2021 แล้วนะครับแต่ 81% เนี่ยมองว่านะครับกลต.สหรัฐมองว่า คือ majority แล้วไอ้ BAM Management US เนี่ยดันมามีบทบาทสำคัญกับ BAM Trading Service 100% ซึ่งไอ้ BAM Trading Service เนี่ยคือคนที่อยู่เบื้องหลังของการเทรดทั้งหมดของ Binance.us นะโอ้โห ทำการบ้านมาละเอียดมากเลยนะ ก็ไม่รู้นะเดี๋ยวเราไปสู้กันในศาลอีกทีว่าตกลงมันยังไงนะข้อกล่าวหายังไงแต่ว่าบอกได้เลยว่า สนุกนะฮะและในนี้เนี่ยถ้าใครไปอ่าน story นะโอ้โห อย่างกับนวนิยายนะยาวเหยียดมากว่าแบมเทรดไปทำอะไรบ้าง ไล่ไปทีละเรื่องเลยนะฮะก็ ใครสนใจก็ไปอ่านแล้วกันนะแต่ผมไม่สามารถแปลได้จริงๆนะมันเยอะเกินไปนะในนี้นะน่าสนใจน่าสนใจบอกได้คำเดียวว่าทำเนี้ยน่าสนใจแล้วก็ต้องติดตามข่าวนี้อย่างใกล้ชิดนะแล้วก็สถานการณ์ผมบอกได้เลยว่ายังไม่นิ่งนะยังไม่นิ่งแล้วก็พร้อมที่จะเกิดอะไรขึ้นได้มากกว่านี้นะครับคุณอย่าลืมนะว่าข้อกล่าวหาพวกนี้เนี่ยมันได้ดำเนินแล้วนะครับเรื่องของการ กล่าวหาว่าคุณไป manipulate fund แล้วก็มีการร้องขอศาลให้เข้าไปพิทักษ์ทรัพย์แล้วนะ receivership แล้วก็การ freeze ต่างๆนานากับ Binance US นะฮะซึ่งแหมมัน ผมไม่รู้ว่ามันจะหนักแค่ไหนนะเพราะว่าการเข้าไป freeze เนี่ยมันก็จะ freeze ได้ส่วนที่มัน centralized มากๆนะส่วนที่เป็นคริปโตมันก็คงยัง freeze ไม่ได้แหละนะแต่ว่า แน่นอนแหละมันทำให้ Binance เป๋ไปเหมือนกันนะ เป๋ไปเหมือนกันถ้าเกิดจะเล่นแบบเนี้ยนะครับ